มาดูขั้นตอนต่อไป หลังจากแช่ไว้ได้คืนหนึ่ง เราก็มาซาวครับ ซาวล้างน้ำแม่นบ่นี่
ซาวเอาน้ำออก ออกจาก
เออ ซาวน้ำออก นี่แนวใส่มันพี่น้อง ตราศรีเมืองแกนรีสอร์ท เห็นไหมครับ ตราศรีเมืองแกนรีสอร์ท
เป็นขวดรีไซเคิล เราก็จะล้างให้สะอาดนะคะ ขวดน้ำที่เราใช้ แล้วเราก็เก็บไว้ถ้าเอามากรอกหน่อไม้ส้มได้อีกทีนึง อันนี้ก็คือมันก็เริ่มนิ่มนะคะ หลังจากที่เราแช่ไว้คืนนึง
เบิ่งผู้ช่วยนางเอกครับ <laughs> ข้าวหอม มื้อนี้นางเอกประจำช่องเฮาครับ เฮาต้องสิล้างจักน้ำนี่ ล้างเทื่อเดียวนี่บ่ หรือต้องล้างอีกเทื่อหนึ่งอยู่บ่ บ่ได้ล้าง
ไม่ต้อง
มันสินิ่ม มันสินิ่ม
ไปเอาไอ้ที่กรองอันนั้นมาหน่อย
มันสินิ่มหน่อยหนึ่งตัวนี้
อะไรอ่ะ
จะนิ่มกว่าเก่า
เอาถึงไหมล่ะครับ บางคนเขาเจ้าก็สองคืนสามคืนครับ แต่อยู่นี่คืนเดียวก็พอ
ถ้าเราแช่หลายคืนมันก็จะเริ่มมีกลิ่น
มันสิกลิ่นเปรี้ยวๆ แม่นบ่ มันสิเป็นไวบ่ฮึ อันซุมเขาเจ้าใส่เข้าไอ้อันนั้นไหม ใส่อัน แม่นเขาเอิ้น ใส่น้ำข้าวหม่านั่นนะ
ก็ได้ ก็แล้วแต่สูตร อันนั้นก็จะเป็นเร็วขึ้น เพราะว่ามันก็
โอ้ มันสิ
เฮ็ดให้กระบวนการหมักมันเร็วขึ้น เพราะว่าน้ำข้าวหม่าเนี่ยหนึ่งละมันมีแป้ง สองมันผ่านการหมักมาแล้วคืนนึง
อันนี้เราต้องใส่ผงชูรสอยู่บ่ หรือใส่แต่เกลืออย่างเดียวบ่
ใส่เกลือกับน้ำตาล
โอ้ น้ำตาล น้ำตาลนี่บ่ให้มันดำ ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่อยากให้มันดำให้ใส่น้ำตาล น้ำตาลหยังก็ได้แม่นบ่ คือยายบอกเมื่อวานนี่
น้ำตาลหยังก็ได้
โอ้ เราใส่หลายเด้อน้ำตาลนี่
พอประมาณ
พอประมาณ ทัพพีหนึ่งเห็นบ่
บ่ถึง
ผงชูรสนี่เราต้อง ผงชูรสบ่ใส่เนาะ
อ่ะ อันนี้เราพร้อมที่จะคั่นนะคะ
นี่เอาคั่นมา
อันแรกคือเราใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไป
ปริมาณเกลือเนี่ยกะ
ใส่หน่อยใส่หลายเด้อเกลือนี่
กะประมาณว่าหนึ่ง ถ้าจะกินเร็วกะอาจจะใส่น้อยลง ถ้าเราจะเก็บไว้โดน ก็ต้องใส่หลายขึ้น เพื่อที่จะบ่ให้มันเปื่อย แต่แนะนำบ่อยากให้ใส่หลายนะคะ นี่ปริมาณหน่อไม้ที่หลายนะ
อันนี้หน่อไม้มันหลายก็เลยใส่หลาย
ถ้าเทียบส่วนจริงๆ ถ้าจะเทียบส่วนกับหน่อไม้ที่ยังบ่แช่ ประมาณ 1 ต่อ 10 นี่ก็ใช้ได้
ปาดโธ่
หนึ่งส่วนต่อ สมมติว่าหน่อไม้ที่ยังบ่แช่ 10 กิโล ใส่เกลือ 1 กิโล มันจะเก็บได้ประมาณ 6 เดือนขึ้นไป ถ้าบ่มั่นใจ เฮาหลังจากที่เฮาคั่นแล้ว เฮาก็สามารถซิมมันได้อีก
อ๋อ ต้นที่เห็นนี่คือต้น นี่ก็คือเขาเอิ้นต้น
แอปเปิ้ล อ่ะ นี่ใส่น้ำตาลนะคะ
เนี่ยพี่น้องต้น นี่ต้นเขาเอิ้นต้นหยังก่อนฮะ ต้นแอปเปิล ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่งเด้อพี่น้องต้นแอปเปิล
อันนี้ใส่น้ำตาล
อันนี้ใส่น้ำตาล นางเอกน้อยฟ้าวมากวนครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ5ช้อน
5ช้อน
ก็เริ่มเข้าคลุกเคล้า
หลังจากนั้นก็คนคนนี่คนโดนปานใดหรือแค่มันเข้าก็พอ
มันเข้ากันแล้วมันนิ่ม
พอพริกเข้า
มันนิ่มเพราะว่าเราต้องการให้เกลือเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อ
โอ
หน่อไม้ส้ม้
คั้นพี่น้องคั้น
เราคั้นแล้วเราจะค่อยเติมน้ำ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อบ่มีผิดมีถูก
<laughs> เฮ็ดแล้วบ่เน่าแล้วกินได้พอดีก็ถือว่าโอเคแล้ว
แม่น ครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตวิธีอีกวิธีหนึ่งบ่แม่นสาธิตดอกครับมาเฮ็ด
อันนี้
เบิ่งนี่ล่ะครับก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับ
บ่แม่นมืออาชีพนะคะ <laughs> มือสมัครเล่น
มาถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งครับ
ลืมดา ลืมดา
ช่วงคั้นนี่ใส่เบิ่งต้นแอปเปิลเนี่ยครับ
ยังคั้น
แอปเปิล
แอปเปิลเดี๋ยวนะ นี่เลยนี่ๆๆต้นนี้
นี่ทำไมนี่มันลงหมด
แอปเปิลนี่ก็ต้นหนึ่ง มีอยู่สี่ต้น ต้นนี้สิน้อยกว่าหมู่
แอปเปิลแอปเปิล
อยู่ซื่อนี่ล่ะครับ
แอปเปิล
แอปเปิลอีกต้นหนึ่งก็พู้น
แอปเปิล
ชื่อนี่ชื่อนี่ นี่ชื่อนี่แอปเปิล ปลูกได้แอปเปิลครับสาลี่ก็ปลูกได้แต่ตายไปสามต้นแล้ว ต้นสาลี่ อ้าว
กันกันกัน
นั่นกำลังนิ่มครับนี่ ผู้คนก็กำลังขะมักเขม้นครับบ่หันกล้องเลยครับนวดอย่างเดียวครับ โอ้มันนิ่มลงมันอ่อนๆเด้ว่าแท้เนาะโอ
มันก็จะ มันก็จะนิ่ม้มือเพราะว่าน้ำมันก็จะเข้าไปแทรกอยู่ในเนื้อน้ำที่อยู่ในเนื้อหน่อไม้มันก็จะออกมาค่ะ
อืม
มันถึงจะ เฮ็ดให้เป็นเนื้อหน่อไม้ส้มได้
พอแล้วแม่นบ่นี่
พี่ส้มโอกับพี่ชีโด
เอาน้ำนี่เราใส่ยามใดอีกบัดน้ำซุมนี้
เดี๋ยวเราคั้นเข้าที่แล้วก็ค่อย
โอ้ใส่ไปเรื่อยว่าเถาะ
คั้น เราก็เบิ่งปริมาณน้ำที่มันมีในนี้ก่อน มันหลายอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราใส่ในขวดน่ะมันจะต้องใส่น้ำหลายแน่เพราะว่ามันจะต้องแช่เนื้อหน่อไม้ให้มันเปื่อย้
โอ นี่
ถ้าบ่ซั้นมันก็จะดำ
ขวด ซุมนี้พี่น้อง
เพราะว่าเนื้อ
ต้องให้มัน น้ำต้องให้มันข้น
หน่อไม้ส้มมันจะต้องอยู่ในน้ำ
เออหน่อไม้ส้มต้องอยู่เทิงน้ำน้ำต้องหลาย
ถ้าเราใส่ในถังหรือว่าในกระปุกก็ บ่ต้องหลายก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าใช้ได้ละ
อืม ครับ
แต่ว่าการที่เราใส่ขวดมันก็หนึ่งสะดวกต่อการใช้ เวลาเรานำมาแกงเราก็เอามาทีละขวดหรือสองขวดก็ได้
ตามมองที่
อืม
แต่ถ้าเราใส่เป็นกระปุกหรือว่าเป็นไอ้
อย่างลอย
โหลใหญ่ๆ เราก็จะต้องเปิดแล้วก็ตัก โอกาสที่จะเฮ็ดให้มัน เน่าหรือมันดำก็ได้
เฮ็ดแนวนี้
หรือเวลาเราจะเอาไปฝากพี่ฝากน้องก็ได้
เว้าง่ายๆว่า เฮ็ดแนวนี้
สะดวกใช้ว่าเถาะ
สะดวกเอามาใช้พี่น้อง
เอามาทีละขวดสองขวด
มาแต่ขวดสองขวด
ลางคนสงสัยว่าเอาบัดสิเอาออกมาเฮ็ดจั่งใด ง่ายๆค่ะ ปาดขวดเลย
ขวดที่ใช้แล้วเอามารีไซเคิลมาล้างดีๆเด้อพี่น้องนี่สีเมืองแกนรีสอร์ท
แล้วก็ขายได้
ผู้ใดมาโซ่พิสัยบึงกาฬอยากมาพักมาเซาครับรายวัน รายชั่วคราวก็ได้ครับมาอาบน้ำอาบท่า ชั่วคราว 200ค้างคืน300กับ400ครับ
ถือว่านิ่มแล้วนะคะ
เน็ตก็แรง แอร์ก็เย็น หน้าเครื่องทำน้ำอุ่นก็มี ถ้าพี่น้องจะ จองเบอร์หยังเนาะบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งอยู่คราวก่อน เบอร์โทรศัพท์ อยู่ไสล่ะ เบอร์ 0812633488
ไหนเบิ่งดู
0812633488เด้อพี่น้องโทรมาจองก็ได้ผู้ใดอยากพัก
ไหนเบิ่งดู
ยังบ่ทันแล้วแม่นบ่นี่ต้องซิมก่อนบ่
ซิมเบิ่งเราจะเติมน้ำเราก็เลยเติมเกลือ
เบิ่งดูไหน
เห็นไหมนี่ไงเบอร์โทรรีสอร์ทอยู่นี่
ตัวนี้จะเป็นเกลือไอโอดีนนะคะ
นี่บอก
บ่มันบ่เน่าบ่เกี่ยวอีดี
เกลือไอโอดีนสามารถเฮ็ดได้หลายคนเข้าใจว่ามันจะเน่า
อ๋อ
3820085
ไม่ใช่นี่เบอร์รีสอร์ทอยู่ตรงนี้นี่เบอร์แรกไง ไหนตะวุดูหน่อยดิ
เบิดแล้ว
นี่ไงเบอร์นี่ไงเดี๋ยวตะวุดู นะอันนี้เบอร์สะอาด ติดต่อห้องพัก นี่ไงนี่ไงเอ้ยเนี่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 ย
น่ะจะกรอกขวด
เอาบอกคือกวดบาดนี่
หลายคนว่าเอ๊ะกรอกขวดเฮ็ดจั่งใดน้อมันคือสิกรอกได้
ถ่ายแบบบ่มีตัดต่อพี่น้อง
แต่ต้องใส่อันนี้คือล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ
ธรรมชาติเลย หลังจากล้างมาแล้วนะครับเด้อ
นี่ค่ะเราก็จับยัดเลย
ยัดใส่จังซั่นล่ะครับ
ใส่ความปราณีตในจักหน่อย ใส่เวลาในจักหน่อย หอมขอแก้วหน่อยลูก
แก้ว
ค่ะเอามาตักน้ำ
แก้วแก้ว
เอาพลาสติกนะ เราจะเน้นก็คือความสะอาด
มาหน่อยครับพอได้ใส่ย้อนครับนางเอกประจำช่องผู้ซอยมื้อนี้ พู้นน่ะ
เวลาเราเฮ็ดอาหารที่เป็นการหมักดองนะคะเราก็จะเน้นความสะอาดนั่นแหละ
เอ้ย
คือหน่อไม้ก่อนที่เราจะสับเราก็จะล้างให้สะอาดซะก่อน ก็จะแช่ด้วยน้ำสะอาดแล้วก็เอาออกมาคั่น เติมนะคะเพราะว่าการหมักดองเนาะโอกาสที่มันจะเน่าก็ง่ายนะคะ
ชิงเหือชิงเ
แต่เท่าที่เฮ็ดมาก็ว่าเฮ็ดมาหลายปีนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านมีหน่อไม้นะ ปลูกหน่อไม้ ก็จะเฮ็ดไว้ บางทีเอาไปฝากหมู่ ฝากพวก ฝากญาติพี่น้อง หรือเป็นการเป็นงาน เราก็เอาไปซอยงานได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้ของที่เรามีให้เกิดประโยชน์เนาะ ประโยชน์แก่คนอื่นนำนะคะ ก็ยัดไปเรื่อยๆ ยัดไป
ไหนๆ หอมเอาแก้วอยู่ไหนนะลูก ทางไหนนะ โอ้โห มาแล้ว
อันนี้เราก็จะยัดเนื้อให้มันเต็มซะก่อน เพราะว่าถ้าเรายัดน้ำเข้าไปก่อน เอาน้ำลงไปก่อนเนี่ย มันก็จะลอยนะคะ เนื้อก็จะเต็ม ก็ยัดไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ บ่ได้เฮ็ดปริมาณหลายนะคะ ก็คือพอมีกินในบ้าน หน่อไม้เหลือกินก็เอามาเก็บไว้ได้ ก็สามารถมีตลอดปีนะคะ ถ้ามันเหลือกินเราก็เอาไปขายได้ในช่วงหน้าที่มันบ่มีหน่อไม้ หน้าแล้งนะคะ
มื้อนี้เด้อครับ
ก็เป็น
เด้อครับ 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 เด้อครับ
นะคะ อันนี้เต็มแล้ว
เอาแล้วมาดูหน่อยครับ
นี่ค่ะ ให้เนื้อมันเต็มพอดีนะคะ บ่ต้องยัดแน่นเกินไป เพราะว่ามันจะบ่มีพื้นที่น้ำให้มันได้แช่นะคะ เพราะว่าน้ำนี่คือน้ำเกลือ มันก็จะแช่ลงไป ก็จะบ่แน่นเกินไปนะคะ บีบจักหน่อยเพื่อให้น้ำมันแทรกลงไป โอเค ก่อนที่จะเก็บไว้นะคะ ขวดเราก็จะล้างขวดก่อน เพราะว่ามันมีน้ำเกลือเคลือบอยู่นะคะ
เอามาดูหน่อย
โอ้ย นี่ก็เป็นมะพร้าว
แล้วเหรอพี่น้อง ขวดหนึ่ง
อันนี้ขวดที่เราแพ็คเรียบร้อยแล้ว
โอ้ น้ำมันเอาสองแผล โอ้
ถ้ามันหน้าฝนพี่น้อง 10 บาทก็ขายยากยากเด้นี่ แต่ว่าคันมันเดือนปีใหม่สงกรานต์ ยามหน่อไม้บ่เกิดครับ 25 บาท แล่นชนกันตายพี่น้องครับนี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ ขอบคุณครับสำหรับติดตามคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ